ลุงโอ๊ะครับชื่อลุงโอ๊ะ ลุงโอ๊ะสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ๋อ นะที่ไปได้สอง
อ๋อ มีสองคนมีสองคนมีสองที่มีสองที่ตรงลุงมีสองที่ตรงลุงวิ่งไปแล้ววิ่งไปขวาแล้ววิ่งไปขวาแล้ว
ตื่นตัวเข้าไว้
มีมีสองที่มีสองที่วิ่งไปทางนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ดาวหนึ่งหนึ่ง โอ้ยเอาควงมาด้วย
สวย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  สองงวงเอาเปล่าอ่ะเบอร์ไหน
我把眼罩他们别要啊！
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหน
ผมโดนลุก
ตรงไหนครับ อ๋อ
หลังต้นไม้
เจ็บแล้ว ดาวหนึ่ง
ไว้
หลังต้นไม้ร่วงแล้วหลังต้นไม้ล้มแล้ว
อ้าวไปไหนแล้วน่ะ
เจ็บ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 มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว ล่วงเปล่าล่วงเปล่า ล้มยังล้มยัง
มันจะล่วงแล้วแหละ
โอเคโอเคโอเคน่าจะล่วงแล้วแหละ
ลงมาแอลลุงมาแอล
ตรงบ้านแอร์
บ้านแอนเหรอ
เจ็บละเจ็บละเจ็บละเข้าชาร์จตัวหนึ่ง
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยหลัง
ใจร้าย
ที่ใหม่หลังที่ใหม่มาที่ใหม่มา
เจ้า ประมาณเราเยอะ
ลุงยิงลุง
ล่วงยังล่วงยังล่วงยัง
ลงแล้วลุง
โอเคโอเค เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะเล่นง่ายครับแบบเฮ้ยเรายิงศัตรูล้มไปยังเฮ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมี ตรงนู้นมี เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นมี วิ่งไปแล้ว <laughs> ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้ว เราต้องรีบเข้าวงอ่ะเดี๋ยวโดนดักวงอ่ะ ลงไม่มีระเบิดว่ะ
อ๋อระเบิดไหมฮะไม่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 มีเหมือนกัน
ปาปาขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ ลงลองเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็ลงมา
อ่า
จะบอกนะว่ามันหนีไปแล้วอ่ะ
มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ นั่นแหละมันอยู่ข้างบนนั่นแหละเห็นป่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวมันก็โดดลงมาแล้ว
มันลงมาแล้ว
สวย
ลุงรออยู่รออยู่
ล้านบาท
ระวัง
เหลือสิบหก
เฮ้ยลุงข้างหน้าผมมีตัว โอ้ยดาวหนึ่งลุง เพื่อนชุบด้วย
สวยเราสองเราสองเราสอง
สวย หนึ่งเลยอ่ะคน บ้านก็มีนะ เห็นปืนโผล่อยู่
เราสองเราสองเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อ lagi.
วิเลติดพิษ
Kuat ni.
ผมไม่มีลุง
วิเลติดพิษ
Tak lagi. Stop kau sini. โอ้ยโอ้ย ลุงระเบิดโคตรเยอะเลย
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้านะหลังเข้านะระวังนะหลังเข้านะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนอ๋อ
ไม่อยู่ไหนลุง
แตกแตก เดี๋ยวทะลึ่งดิ แล้วหก แล้วสองตัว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 
โอ้ Booyah เลย
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
ลุงเต้นรอเลยลุงเต้นรอเลยลุงเต้นรอเลย
เอ๊ะ อะไร ของผม Booyah ครับเล่นกับลุงโอ๊ต
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นลุงขอได้ป่ะลุงขอได้ป่ะ
ได้เลยได้เลยเพื่อน
ลุงขอโชว์หน่อยได้ป่ะ
ลุงมาเลย
ลุงขอโชว์หน่อย
ให้เจ้าลุง
ลุงผม ลุงขอโชว์หน่อยได้ป่ะอยู่ไหนวะ
โชว์เลยลุงโชว์
ให้ลุงก็ได้ เอาไปเลยลุงเอาเลยลุง
ลุงฆ่ามันเลยเดี๋ยว
ลุงขอละลุงขอละสวย